การเปิดด่านทั้งที่สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบสุขนะครับ
ปรบมือให้เพื่อนนะครับ ปรบมือให้เพื่อนนะครับ ตอบคำถามน้องเนาะ แม่ทัพกับคนทางอีสานนั่นแหละก็ได้อยู่มาทางพี่ แม่ทัพก็จะใช้ภาษากลางการตอบใช้ภาษากลางการตอบ เผื่อให้ได้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเปิดด่าน จริงๆแล้ว รัฐบาลท่านก็จะมีเหตุผลของท่านอยู่ นะครับ ฝ่ายทหารก็จะมีเหตุผลของทางทหารอยู่ นะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจุดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ทางรัฐบาลเขาก็ตอบไปแล้วนะครับตอบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี1 2 3นั่นแหละ การปิดด่านมันจะส่งผลให้ทาง ประเทศ ที่รับเครื่องอุปโภคบริโภคเรานี่ เดือดร้อน ส่วนใหญ่เขมรจะนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย เขาก็เดือดร้อน น้ำมันจะเข้าไป ก็ไม่ได้ปูนเหล็ก เข้าไปก็ไม่ได้ ทำไมถึงเดือดร้อนเพราะน้ำมันเอาไปใส่น้ำมันรถถัง เอาไปใส่น้ำมันขนทหารมาหน้าแนว ยิงกับทหารไทย ปูนกับเหล็กไปสร้างบังเกอร์ให้แข็งแรง ทำอะไรก็ ไม่ระเบิดเพราะแข็งแรงไง อาหารกับข้าวมาม่าก็ไปเลี้ยงทหารมาสู้กับทหารไทย นี่ไงความหมายเขาว่าปิดด่าน นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดปิดด่านเนี่ยกองทัพก็จะให้ข้อพิจารณาไปทางรัฐบาลว่าสมควรหรือไม่อะไรอย่างไร แต่ขอไม่ตอบอะเนาะ <laughs> ว่า เปิดด่านเนี่ย มันดีหรือไม่ดีไงก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ แม่ทัพก็จะเสนอแนะในส่วนของฝ่ายทหารเราช่วงไหน ควรไม่ควรแต่การเปิดด่านควรจะเป็นพวกนี้นะครับเราก็จะเสนอไปอย่างนี้ ทางรัฐบาลเห็นควรอย่างนี้เราควรเจอกันแบบนี้ไหมครับอะไรเพราะมันมีผลอย่างนี้นะครับ มันมีผลต่อ ยุทธ นะครับมีผลต่อความเดือดร้อนของประเทศนั้นๆถ้าเดือดร้อนเขาก็จะทบทวนว่า ไม่ไหวเว้ย หยุดดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ทะเลาะกับเขาแล้วเว้ยไม่มีอะไรจะกินแล้ว ง่ายๆง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นมาตรการหนึ่งที่การ เราต้องเอาชนะโดยที่ไม่ต้องใช้กำลังนะครับง่ายๆอันนี้เป็นนำเรียนเป็นข้อมูลเป็นทฤษฎีไว้นะครับการตัดสินใจก็ตามที่พวกเราได้เห็นข่าวนั่นแหละเนาะครับเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้ก็ตอบคำถามน้องรดอนะครับน้องรดอบอกว่าทีนี้จะแอบกระซิบท่านบ้านน้องเขาเลยนะครับตรงโซนนั้นที่กำลังจะเปิดหรือจะปิดเนี่ยนะครับมีผลโดยตรงด้วยเลย ต่อไปครับน้องสาครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวปริชาติใจชุ่มนะคะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมีคำถามเกี่ยวกับว่า ณ สถานการณ์ตอนนั้นอย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะ ว่าเกิดการปะทะอย่างรุนแรงนะคะ ซึ่งอาจทำให้ทหารแนวหน้าเสียขวัญกำลังใจนะคะ ท่านแม่ทัพทั้งสองนะคะ มีวิธีการหรือกลยุทธ์ที่ใช้ในการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารแนวหน้ายังไงบ้างคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือเพื่อนนะครับ เป็นคำถามที่ดี สมกับที่เป็นนักปกครองในอนาคตนะ รัฐประศาสนศาสตร์ ปลัดอำเภอ ปลัดอำเภอหญิง ชื่นชมขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ การสร้าง ขวัญกำลังใจนั่น ผู้นำนี่มีส่วนสำคัญมาก คำว่าผู้นำทางทหารเนี่ย จะมีทุกระดับ ระดับผู้บังคับหมู่ผู้บังคับหมวด ผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับกองพัน มาที่ผู้บัญชาการกองพล จนมาถึงแม่ทัพ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีสายการบังคับบัญชา คนที่ว่าเหล่านี้เนี่ย พวกคุณต้องไปทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกน้อง
ฮัลโหล
มีขวัญและกำลังใจดี
ครับ
และพร้อมที่จะต่อสู้ โดยไม่เกรงกลัวข้าศึก
จากไหนครับ
ผู้นำคุณต้องทำเป็นตัวอย่างเขา
บริษัทอะไรนะ
คุณจะต้องอยู่กับลูกน้องณจุดวิกฤต
จากไหนครับ
คุณต้องยอมรับผิดยอมรับชอบทุกอย่าง
อ่าครับ
ไม่ใช่เอาแต่ดี พอผิดพลาดมาไม่เอาอย่างนี้ลูกน้องก็ขาดความเชื่อมั่น ตรงไหนอันตรายคุณต้องไปปรากฏตัวกับลูกน้อง เพราะลูกน้องก็คือหนึ่งชีวิตเช่นกัน
อะไรนะ
เมื่อคุณทำอย่างนี้ได้คุณก็จะ ได้รับความ ยอมรับจากลูกน้อง
พอดีเดี๋ยวผมพอดีอยู่ในห้องบรรยายครับ
ลูกน้องก็จะรัก แม่
เลยไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัย ก็ได้ยินต้องขออภัย
ทัพเป็นผู้บัญชาสูงสุดในกองทัพ
ยังไงเดี๋ยวรบกวนโทรหาใหม่ได้ไหม ได้ครับขอบคุณครับ
จะต้องไปปรากฏตัวในจุดบางจุด เพื่อให้ลูกน้องได้เห็นว่าผู้บัญชาชั้นสูงไม่ทิ้งพวกเราเช่นกัน และถ้ามีเวลาแม่ทัพจะต้อง ออกมาพูดกับผมว่าลูกน้องของเขาทำอะไรบ้าง บางครั้งมันเป็นหน้าที่ที่แม่ทัพต้องมาสื่อสาร เมื่อสื่อสารเสร็จต้องกลับไปในพื้นที่ <coughs> ไปอยู่กับพวกเขา อย่างนี้ การทำตัวอย่างที่ดีให้ลูกน้องรู้สึก ผู้บัญชาไม่ทอดทิ้ง นั่นคือสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ลูกน้องพวกเรากำลังพลทุกคนที่จะต่อสู้ต่อไป พวกเธอทุกคนเหมือนกัน หนูหนูที่โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยการเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย ก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละ เสียสละ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเปรียบลูกน้อง ทำตัวเป็นตัวอย่าง ไม่ต้องไปพูดมากหรอก ทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนยังไงเขาก็จะเชื่อเองเขาจะศรัทธาเอง ลูกน้องก็จะรักพวกเราเพื่อนร่วมงานก็จะให้ความร่วมมือ ผู้บัญชาก็จะ ดึงขึ้นไปให้เจริญก้าวหน้า นี่คือทุกอาชีพเหมือนกันหมดทหารก็ต้องยิ่งจำเป็นเพราะ มันวัดใจกันนะ เจ็บจริงตายจริง ถ้าผู้บัญชาขี้ขลาด มันจะนำหน่วยยังไงเลยที่นี่ ผู้บัญชากลัวตายเอาลูกน้องล่ะเขาไม่กลัวหรือ อย่างนี้นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องให้ได้ใจลูกน้องเขาก็จะสู้ ถ้านายสู้เขาก็สู้อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะนั้น สร้างขวัญกำลังใจที่ดีคือทำตัวตัวอย่างและ ไม่ทิ้งเขาไม่ทิ้งลูกน้อง ไปด้วยกันครับผมครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะถึงรายการสุดท้ายที่จะเชิญท่านได้พบปะท่านอื่นแล้วขอเป็นน้องท่านสุดท้ายของวันนี้นะครับขออนุญาตส่งไมค์ต่อถึงน้องนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องญี่ปุ่นนะคะม.6/1 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ แต่ก่อนหนูจะถามขออนุญาตหนูขึ้นไปถามใกล้ๆได้ไหมคะ อยากเห็นหน้าคุณลุงชัดๆค่ะ ตอนนี้เห็นชัดแจ๋วแล้วค่ะ หนูจะเป็นตัวแทนถาม จากพี่ๆน้องๆในสาธิตเลยนะคะ หนูอยากถามคุณลุงว่า มีอะไรที่อยากจะฝากถึงรุ่นหนู Gen Alpha บ้างคะ
ปรบมือให้ ลูกหลานนะ น้องญี่ปุ่น
อิ่มอุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น อินอุ่น อินอุ่น อิ่มอุ่น อิ่มแล้วก็อบอุ่นด้วยนะครับอิ่มอุ่น ปรบมือให้เพื่อนหน่อย พี่รุ่นพี่นะป.6 ตอบน้องอิ่มอุ่น ครับ วันนี้คุณลุงก็ดีใจนะลุงแม่ทัพดีใจแล้วก็ได้มา พบพวกเธอทั้งหลาย ทุกครั้งที่ได้เจอลูกหลานเนี่ย ในใจคุณลุงนี่ มองไปถึงอนาคต ของประเทศไทย เห็นพวกเธอนี่คือเห็นอนาคตประเทศ อยากให้นุ่นหนู ได้เป็นคนดีของสังคม ตั้งใจเรียน เคารพใน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ลูก อย่าดื้อ เพราะคุณพ่อ หาเงินส่งพวกเราเรียน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ย เสื้อผ้าที่พวกเธอใส่ โทรศัพท์ iPad นี่เป็นเงินทั้งนั้น ฐานะเรากันหมดนะ ให้พวกเธอตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังคุณครู และ เสียสละ ซื่อสัตย์ ต่อ ตัวเองและต่อเพื่อน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มุ่งมั่น ทำความดีเพื่อแผ่นดิน พวกเธอทั้งหลายก็จะ เป็นคนดี ของประเทศไทย และ เป็นแก่นให้กับ ประเทศชาติในอนาคต อนาคตพวกเธอถ้าทำอย่างที่คุณลุงแม่ทัพว่า ได้นี่ พวกเธอประสบความสำเร็จแน่นอน อยากเรียนอะไรอยากศึกษาอะไร จะประสบความสำเร็จเธอจะมีเพื่อนเยอะ จะมีเพื่อนที่ดีมากๆเพราะพวกเธอเสียสละ มี เมตตาต่อเพื่อนอย่าเปรียบเพื่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงมุ่งหวังว่าขอให้พวกเธอเป็นคนดีขอให้พวกเธอเป็นคนดีมีความรัก และศรัทธาแม่ครูบา ชาติศาสนาพระกษัตริย์ขอให้พวกเธอท่องคำนี้ ร้องเพลงชาติ ร้องดังๆ เพราะเธอมีที่ยืนร้องไง เมื่อกี้ลุงแม่ทัพร้องดังๆเหมือนกัน ต้องร้องเพราะ เป็นความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษเรา เราจะต้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้ ร้องให้ประเทศข้างๆเราได้รู้ว่า กูก็มีเพลงชาติของกู กูมีที่ร้อง แต่ต้องมีแบบนี้ตลอดไป เพลงสรรเสริญก็ร้องดังๆลุกขึ้นยืน พระนเรศวรพระเจ้าตากสินเสียเลือด แค่เรายืนไม่กี่นาทีเนี่ยให้ท่าน ในหลวง ทุกรัชสมัยทำงานให้กับแผ่นดินยืนนิดเดียวเนี่ย มันคงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ร้องไปด้วยกัน ให้กำลังใจท่านด้วย แล้วก็สดุดีวีรกรรม แล้วก็สดุดีวีรกรรมของ พระมหากษัตริย์ในอดีตเราด้วย มันมีนั้นฝากลูกหลานทุกคนว่า ลุงมาวันนี้ดีใจนะแล้วก็มาให้กำลังใจ หนูหนู อิ่มอุ่น ขอบคุณนะถ้าเป็นหัวหน้านักเรียนหรือเปล่าลูก หนูเป็นหัวหน้าห้องหรือเปล่า หัวหน้าห้องชื่นชมในความเก่งแล้วก็ได้เอากล้องมาหรือเปล่าโทรศัพท์ ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปกับ ลุงแม่ทัพกุ้ง นะครับก็ตอบคำถามว่าขอให้พวกเธอได้ เป็นคนดี ของชาติศาสนาพระกษัตริย์ ตลอดไปนะลูกขอบคุณครับไปนะลูกขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับน้องสงกรานต์บุญทวีนะครับในการนายกสโมสรศึกษามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับวันนี้ที่จริงตื่นเต้นนิดเดียวประสบการณ์เยอะแยะนะครับแต่กลัวว่าสมาชิกในนี้จะง่วงเลยมีมุกออกมาวันนี้นิดหนึ่งนะครับในโอกาสนี้นะครับก่อนที่เราจะได้ร่วมกันบันทึกภาพร่วมกับท่านนะครับตามลำดับนี้ผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีมณีโกศลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับได้มอบของที่ระลึกนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีบนเวทีนะครับถือว่าท่านจะเป็นตัวแทนเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ชาวเชียงใหม่ประชาชนคนเชียงใหม่และใกล้เคียงที่เดินทางมาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะมอบของที่ระลึกให้กับท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับเป็นแทนคำขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ท่านให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนนี้ พร้อมกันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะเราในที่นี้นะครับยังมีผู้ที่ตามรับชมผ่านไลฟ์ผ่านทาง Facebook มหา วิทยาลัยโดยสำนักดิจิทัลเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับได้มีการถ่ายทอดเสียงนี้ไปยังทั่วโลกนะครับได้เห็นภาพนี้พร้อมๆกัน และขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับพลตรีวินได้มอบของที่ระลึกให้กับพลตรีวิน
อ๋อนี่ป้าน่าจะเดินมาตรงนี้นะเพราะว่าต้องขึ้นรถตรงนี้ เดี๋ยวป้าอย่าเอิ้นห้อง
ไปอยู่ท้ายประกาศบอกก่อน
เออมันจะบักก้อยอีกอ่ะ เดี๋ยวบักก้อยคนมันเต็ม ป้ามาแล้วเดี๋ยวห้องเลยเด้อป้าอยู่ตรงนี้เด้อ คุณสุแมวนะคะ โอ้ยไปตั้งแรง ป้า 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 เฮ้ย
ตัวเดียว
เออแหละ
มารับท่านด้วยกันครับ
ป้า
ครับขออนุญาตท่านด้วยกันนะครับ
ไปยืนที่จะถ่ายให้เห็น นี่ไงท่านอยู่ตรงนี้อ่ะเว้ย
ป้าได้วิดีโอของป้าตั้งแต่ป้าอุกับเปิ่น
ไม่ใช่เสียงตอน
อ๋อ ป้า
น้องนี่เสียตอนหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนะอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะ ท่านจะขึ้นรถแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจะไปก่อนแล้วเพราะว่าแบตเหลือ 2% ทะเบียนเดี๋ยวจะดูให้นะคะว่าทะเบียนอะไร เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ อันนี้เป็นทะเบียนที่แม่ทัพนั่งนะคะ ทะเบียนรถที่ท่านแม่ทัพ นั่ง
น้องเค
บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ รักท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยดูจนแม่ทัพกลับเลยค่ะเดี๋ยวแอดขอ จบกันไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปเข้ามา